ในมื้อนี้เราได้จะมาเป็นฮีโร่มะเร็งยอดนิยมเลยนะตอนนี้นั่นก็คือบาราในตำแหน่ง jungle หรือก็คือตำแหน่งฟาร์มนั่นเองเนาะทุกคน บอกเลยว่าเป็นฮีโร่แท่งที่ทั้งอึดทั้งทนและทั้งแหงเนาะมาในตำแหน่งฟาร์มกดฟาร์มได้อย่างสบายคลิปนี้จะเป็นยังไงเตรียมตัวติดตามรับชมกันเลยอ่ะทุกคนคลิปนี้บาราจฟาร์มเปิดบัตร M4 เลย โอ้โห ทีมเขาเจ้าค่อนข้างที่จะว่ามี CC หลายเนาะเพราะฉะนั้น Barats บอกเลยว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทางต้าน CC เก่ง แล้วเขาจะออกเกือบต้าน CC มาอีก โอ้โห มานี่ next level play เราทุกคน อ่ะ เริ่มมาเข้ากับฟาร์มกันอย่างชิวๆก่อนเนาะเขาบ่ต้องฟ้าวไปใส่นั่นเอง นั่นก็คือ Barats มันจะโตน้อยก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บ stack จนกว่ามันจะโตใหญ่ โอ้โห จะเกิดการบวกกันแล้ววันนี้เซเลน่าเขาบ่น่าที่จะรอดว่าเซเลน่าโอ้ยยังสามารถรอดออกไปได้อีก โอ้โห โอ้โห ถึงนานายิงเก็บ kill ไปเนาะทุกคน อันนี้ดู อาดัสอาดัสอุ้ยไซคอบสวยงาม flicker เข้าไปเก็บ kill เอาได้เนาะ โอ้โห แล้วนี่แหละเนาะทุกคน Barats ทุกๆครั้งที่มันโตใหญ่ขึ้นนั่นคือ 16 stack นั่นเอง มันจะ เปลี่ยนการโจมตีจากปกติมาเป็นการเหยียบนั่นเองเนาะทุกคน แบบนี้เลย เหยียบเป็น AOE ที่ damage โคตรหนักอะบอกเลยว่ามันเห็นผลแตกต่างเลย เพราะฉะนั้นคนที่เล่น Barats ก็ต้องเก็บ stack ตัวนี้ให้เกิน 16 อยู่ตลอดนะ ที่เล่นมือใหม่ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเรื่อง stack ตัวนี้ นะไอเทมต่อไปก็จะซื้อมาเป็น Hunter Strike เขียวม่วงยอดนิยมคือกัน เออ อ่ะ ตอนนี้ stack มันเต็มอยู่ที่25เนาะ โตเขาก็ใหญ่เต็มทีละ โอ้โหโตซ้ำเต่าเลย เรียบร้อยเนาะ เต่าตัวนี้ได้ไปอย่าง easy ด้วยความที่เขาเป็นตัวแท่งที่เอามาฟาร์มมันเลยแบบเฮ็ดให้ทีมเขาเจ้าสู้บ่ได้เด้เออ มันสู้ยากเด้เพราะว่าแท่งมันทั้งหนาทั้งอึดแล้วก็แฮงอีก แล้วนี่ได้ buff ไปอย่าง easy เนาะ เออโอ้แล้วแบบเซเลน่ายิง stun ถือกันนั่นนั่นนะโอ้โห แล้วใส่ขอบกับจับกินนี่เวียวไว้อีกไล่เลย โอ้โห เฮ้ยทุกคนเบิ่งแม่เขาถือกระต่ายนาน่านะแป๊บเดียวหนึ่งเขาเซาแบบเป็นตัวแมวละ นั่นแหละ โอ้โห มานี่นาน่าเขาขอต่อไปก่อนเนาะ แล้วแต่ว่าเลนเทิงสังเกตว่าอัลดัสมันจะ dive เลิกเข้ามาเนาะ โอ้โห เลนเทิง3โต มานี่ มันกดฟาร์มใช่ไหมมันเพิ่มแลนไว้ออกไปวะ โอ้โห ไทเกียวไทยมาซี่อมเลยเนาะ อันตีบาลาสนี่แหละกลืนเข้าไป แล้วทมใส่ๆก็ได้เนาะทุกคน ทมให้มันถึกคนหรือว่าถึกฝาเนาะอย่าซื้อทมมัวซัวนะโอ้ยสวยสวยโอ้ยค่า2ค่า3เลยกดฟาร์มเพิ่มแลนไว้มา นั่นแหละ skill 2ดันกลับมาเหยียบโอ้โห triple kill ไปเลยเนาะทุกคน โอ้โห ต้นเกมได้โถมอยู่สิบอกเลยว่าทีมไฟตรงข้ามเล่นยากแล้วเนาะทุกคน แทงฟาร์มมันโถมได้มันโถมเลยอะ <laughs> ลองไปเล่นกันนะ บอกเลยว่าโหดตัวนี้นะได้มาเป็น Hunter Strike แล้วเนาะทุกคน เตรียมตัวที่จะออกไอเทมต่อไปเลย เดี๋ยวขอเบิ่งตามสถานการณ์ก่อนนะ เพราะว่าการออกไอเทมก็ต้อง พิจารณาดีๆ นะสรุปก็คือไอเทมต่อไปออกมาเป็นหมวกฮิวหรือก็คือ Guardian Helmet เนาะ Barats มันเป็นตัวที่มันบ่ต้องกลับบ้าน มันกลับบ้านบ่ได้ นั่นก็คือถ้ากลับบ้านไปมันจะโตน้อยทันที เออเขาเก็บ stack บ่ได้ดิโอ้ย แต่ว่าตอนนี้ มอสครับมาทมเข้าฝาแล้วทุกคน เออเหยียบแล้ว skill หนึ่งเหยียบ โอ้โหย เฮ้ยมันรอด โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขอข้ามมอดครับได้บ่โอ้โหสี่โตไอ้เหี้ย มอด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 เออมอดเออ เอออย่างหน่อยก็ได้มอดคาบอะไรนะทุกคน เออ สวย อ่ะบาราตอนเกิดมาใหม่เนาะ stack มันจะเต็มอยู่ที่แบบ15 20อะไรกับ25เนาะตาม level ulti ของเขานั่นเอง อ่ะตอนนี้เขากาเก็บ stack ขึ้นมาแล้วโอ้โหเกิดการบวกกันอยู่ที่เลนกลางอีกแล้วตอนนี้มาสวยงามอู้ โอ้โหตายเบิด <laughs> ยังไม่ต้องห้อนมือเขาซ้ำเนาะทุกคนทีมเขาโหดอ่ะตานี้มาเอาป้อมกลางกันเลย สวยสวยเฟดินเข้าไปโซนเอาไว้เนาะนาน่าบุย passive ไล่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 เรียบร้อยคารีเก็บไป กินนีเวียจะเอาอะที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะบอกเลยว่า YouTube Gaming เราจะพัฒนากันขึ้นต่อไปเนาะถ้าทุกคนช่วยกันดันโอ้โหกินนีเวียโอ้ย <laughs> ถึงใส่ขอบเก็บไปเนาะทุกคนอ่ะ บอกเลยว่ามอสคาร์ฟนะเมื่อกี้นี่มันค่อนข้างที่จะมาแหงอยู่เลยเพราะฉะนั้นเขาจะออก item ที่มันแบบเหมาะสมนั่นก็คือเกราะสะท้อนเนาะทุกคนมันมีการลด damage cri 20%นั่นเอง โอ้โหไทเกียวแท่งก็เอาเนาะทุกคน <laughs> มานี่มานี่นี่แหละทมเข้าแล้วทีมเขาโอ้โหทีมเขาไม่ได้มาเติมเลยทีมเขาค้าตีเต่าอยู่ <laughs> มีแต่เขามาเล่นคนเดียวโอ้โหโอ้โหไทเกียวไทเกียวบ่เป็นอย่างเราทีมเขาเอาเตาเขาทวงเวลาให้ทีมเขาได้ตราบใดที่ stack เขาแบบมันยังบ่ลดเขาก็ยังแลนโหดได้ทั่วไปนั่นเองเนาะเล่นบาลาดนะยังหักษา stack บ่ได้ละอย่าสู้ไปหักษาความหักนำเขาเจ้าเลยเออ <laughs> พอละไอ้เหี้ยเออมาอยู่ที่เลนเทิงกันอีกโอ้โหสี่โตเลยว่ะถอยถอยถอยเซเลน่าถอยถอยเออนั่นแหละ เขาถอยกลับมาโอ้โหกินิเวียมันยังไล่เซเลน่าเนาะเซเลน่าเป็นเซเลน่า roam นะตานี้โอ้โหสวยสวยสวยมานี่มัดมอดคามทมโอ้ยมันโดดโยทุกคนโอ้ยอย่างน้อยเขายังหนาพออยู่โอ้โหไทเกียวมาเดี๋ยวถอยออกมาก่อนถ้าทีมมาเติมแล้วทุกคน สวยใส่ขอบเก็บอดัสไปได้และทีมเขาเข้ามาเติมแล้วตอนนี้ ไล่ไล่ไล่คารีซอยชุบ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 โอ้โหเขาแบบเป็นโตแท่งยืนนำหน้าเลยเซเลน่า roam นะและเป็นแบบบาลาดที่เป็นฟาร์มแต่ว่าเอามาแท่งแบบยืนให้ทีมได้สินะเออให้ทุกคนลองแบบสังเกตการ draft ดีๆก็ได้ เพราะว่าส่วนหลายแรงน้อยนะมักจะแบบเลือกโตบ่เป็นนั่นแหละเนาะทุกคนถอยมาเอาปะป้วงทีมไฟตรงข้ามเลยเนาะทุกคนอ่ะ โอ้โหเหรียญเถิงเกิดการบวกกันเกิดขึ้นอีกแล้วเนาะ เอาดัสเอาดัสเอาดัสจะไปใส่เอาดัสแบบเลือดเหลือแบบโอ้โหมันล็อกเอาไปวะล็อกเอาเซเลน่าโอ้โหเซเลน่าเขาโอ้ยเซเลน่ายังรอดสวยได้ kill อีกโอ้โหโหดเกินไปไหม เดี๋ยวโอ้โหนี่แป๊บเดียวไอ้เหี้ยเกือบแบบ เกือบอันกันเวทนะมันแบบมีส่วนในการต้านสถานะเนาะอ่ะ item ต่อไปขึ้นมาเป็นเกาะเรเดียนเนาะทุกคนเพราะว่าทีมเขาจะมีทั้งกินิเวียทั้งนาน่านั่นเองความจริงถ้าเจอนาน่าออกอาเทนาก็ได้แต่ว่ามันมีกินิเวียไง ออกอันนี้ก็คุ้มแบบคุ้มสองเลยนะ อุ้ยให้เกียวดันมาเดี๋ยว ขอเวลาได้ ulti ไปได้ว่าอุ้ยสวยสวยสวยต้องฟาว ulti กันได้เนาะนี่แหละเก็บ kill ให้เกียวไปได้ โอ้ถอยมาถอยมาเฟดินเฟดินถอยมาเอารอดเอารอดเพื่อนเอาชัวร์ดีกว่าหลอดเกิดแล้วเก็บไว้เนาะทุกคน นี่แหละหลอดตัวนี้เก็บไปเรียบร้อยเนาะ ถ้าหลอดมาแล้วก็เตรียมขึ้นบ้านกันเลยก่อนขึ้นบ้านก็ถอยกลับมาเอา buff ทีมตัวเองก่อนเนาะเออนั่นแหละเตรียมตัวที่จะฮับสา stack อย่างให้มันครบ25แล้วก็ไปแลนป่วนในไฟโอ้ยไทเกียวเปิดงามว่ะแต่เสียดายบุยคนเติม เออ มานี่ปิดปิดนาน่าดูปิดนาน่าออกมาอย่างวะนาน่าเออออกมาอย่างมานี่เรียบร้อย <laughs> หมายถึงไดโนเสาร์อมแมวไอ้เหี้ยอุ้ยไปดิ้นเอาไปดิ้นนะมาโดดต่ำที่อย่างวะเขาจะถมเข้าฝาแท้ๆไปดิ้นโดดต่ำแล้วมันหยุดเลยโอ้โห แล้วนี่เลนเทิง อุ้ยเอาดัสนี่อมเอาดัสเลยเนาะทุกคนสวย นี่แหละนี่ถมเส้นหน้ามอดคาร์บเรียบร้อยตายแท้มอดคาร์บอุ้ยสวยสวยสวยโอ้ยอุ้ย double kill ไล่ต่อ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 นาน่านาน่านาน่า เขาแทงป้อมตายเลย <laughs> เขาแทงป้อมไปโคตรหลายอะทุกคนโอ้โห ทีมเขากำลังปฏิบัติการในการขึ้นบ้านอยู่เนาะเบิ่งว่าจะจบได้บ่โอ้โหอุ้ยมอดคาบแบบรวบแบบมอดคาบตีพอดีแบบตอนไทเกียวรวบนะเฮ็ดให้จบบ่ได้เนาะไอเทมเขาก็ออกมาเป็นตายเกิดเลยนี่ก็คือเกาะอิมโมโทเกาะแห่งกาดอมตะ อ่ะหลอดเกิดกันอีกเทื่อนึงแล้วนี่กะเตรียมตัวที่จะเอาหลอดเลยก็ขึ้นบ้านให้มันจบไปเนาะบอกเลยว่าเล่นแรงมันต้องยื้อดดเนาะมันจะให้ได้เก็บตึงเลยปวดสมองตัวเองนั่นเองโอ้โหคารีซอยหลอดอย่างไวอ่ะทุกคนอ่ะเตรียมตัวขึ้นบ้านโอ้โห stack แบบ stack เขาบ่เหลือแล้วนะทุกคนโอ้โหนี่แหละคือสิ่งที่ก็เจอเกิดขึ้นตอนที่บาลาดโบวิ stack เนาะบางคือขี้เลยไอ้เหี้ยได้ยืนแท่งน้อยดึง มานี่มานี่มานี่โอ้โหยังแล่นถอยออกมาได้เนาะเขามีเกาะอิมโมโทนั่นเอง เดี๋ยวแล่นถอยมาฮิวเลือดก่อนซะนี่แหละเขาตายเกิดขึ้นมาเขาก็ได้ stack มาใหม่เลย แต่ว่าเบิ่งจากทีมเรียบร้อยเนาะทีมเกมนี้ก็จบลงไปแล้ว เป็นทีมเฮาและกาบาดาของเฮาที่ได้ MVP ไปเนาะไอเทมก็จะประมาณนี้ทุกคนสามารถ Copy เอาไปใช้กันได้นะมาฮอดจุดๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แน่นะหรือว่าคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เฮ็ดคลิปตัวใดก็ลอง